สวกิติศักดิ์ชี้คนไล่หมอพรทิพย์เนี่ยละเมิดสิทธิ์ร้ายแรงชี้สวควรได้รับเกียรติ เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณกิติศักดิ์คุณสวครับ ต้องถามว่าวันนี้นะครับ ไปละเมิดสิทธิ์ตรงไหนครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการละเมิดสิทธิ์ไปละเมิดสิทธิ์ตรงไหน และพูดถึงว่าสวควรได้รับเกียรติเนี่ยการคนเราที่จะได้รับเกียรติเนี่ยจะต้องทำตัวให้น่าเคารพน่านับถือถึงจะได้รับเกียรติหรือเปล่าครับ แต่ถ้าทำตัวน่ารังเกียจแล้วอยากได้รับเกียรติมันใช่เหรอครับ ผมว่ามันไม่ใช่นะครับ ผมว่ามันไม่ใช่นะครับ วันนี้คุณกำลังเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ วันนี้พวกคุณไม่มีเกียรตินะครับ ไม่มีใครเขาก็อยากให้เกียรติคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้การที่คนเราเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าคนเราเนี่ยถ้าวันนี้คุณต้องการให้คนอื่นเนี่ยให้เกียรติคุณนะครับ คุณต้องการให้คนอื่นให้เกียรติคุณ คุณต้องทำตัวของคุณเองเนี่ยให้มีเกียรติก่อน ให้มีเกียรติก่อนแล้วคุณถึงจะได้รับเกียรติกลับมา แต่วันเนี้ยถ้าคุณทำตัวน่ารังเกียจแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยคุณจะทำตัวน่ารังเกียจยังไงก็แล้วแต่แต่คุณเป็นสวเนี่ยคุณต้องได้รับเกียรติ ผมว่าไม่ใช่นะครับ ผมว่าไม่ใช่นะครับ วันนี้คุณจะเป็นสวหรือว่าเป็นใครก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณทำตัวน่ารังเกียจคุณก็ไม่สมควรที่จะได้รับเกียรติ ไม่ใช่วันนี้ คุณเป็นสวแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยคุณต้องได้รับเกียรติ คนต้องให้เกียรติคุณไม่ใช่นะครับ คุณกำลังเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ แล้วก็ถามว่าวันนี้การละเมิดสิทธิ์อย่างร้ายแรง ถามว่าวันนี้เราพูดกันเป็นกลางคำพูดของเจ้าของร้านอาจจะแรงรุนแรงนะครับไล่เพราะเขาโกรธเขาแค้น แต่เขาถามว่าความจริงแล้ว ถามว่าวันนี้เขาละเมิดสิทธิ์อะไรครับ ในเมื่อเขาก็มีสิทธิ์ที่จะบริการใครก็ได้ ไม่มีบริการใครก็ได้ เขาเปิดร้านเขาไม่จำเป็นจะต้องบริการทุกคน คนไหนเขาไม่ชอบ คนไหนเขาไม่พอใจ เขาก็ไม่ให้บริการ แล้วคุณลองไปดูคลิปครับ ถ้าวันนี้เจ้าของร้านคนที่ออกมาคนนั้นจะเป็นเจ้าของร้านที่เป็นใครกันแล้วแต่เนี่ย ถ้าเกิดเขามาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ต้อนรับ เขาพูดเลย get out ออกไป ถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นสวคุณมียางอาย คุณเดินออกไปทุกอย่างก็จบ ถูกต้องไหม แต่เขาไล่คุณคุณยังอยู่อะวันนี้คุณลองคิดดูนะครับ คุณสว คุณลองคิดทบทวนนะครับ ว่าการเนี้ยวันเนี้ยคนเราเนี่ยนะครับ การที่คนเราเนี่ยจะให้เกียรติใครสักคนเนี่ย คนนั้นต้องน่าเคารพน่านับถือ เป็นคนที่เราเคารพยกย่อง เราถึงให้เกียรติใช่ไหมครับ แต่ถ้าคนคนนั้นทำตัวน่ารังเกียจแล้วจะมาบอกว่าเฮ้ย ฉันทำตัวน่ารังเกียจแต่ฉันเป็นสวต้องให้เกียรติฉัน มันใช่เหรอครับ คุณสว มันใช่เหรอครับ วันนี้เอาหลักง่ายๆถ้าพูดถึงเกียรติถ้าพูดถึงเกียรตินะครับถ้าพูดถึงเกียรติถ้าเกิดว่านะครับคุณทำตัวมีเกียรติเขาคงไม่ไล่อย่างหมูอย่างหมาออกจากร้านแบบนั้นหรอกครับ วันนี้จริงๆเหตุการณ์นี้คุณต้องคิดทบทวน ว่าทำไมเขาถึงไล่ออกจากร้านอย่างหมูอย่างหมา ต้องทบทวนตรงนี้ครับทบทวนตรงนี้เยอะๆว่าเพราะอะไรเขาถึงได้ไล่คุณออกจากร้านอย่างหมูอย่างหมา แสดงว่าเขารังเกียจคุณหรือเปล่า คุณทำตัวน่ารังเกียจหรือเปล่าคุณทำตัวน่าขยะแขยงหรือเปล่า เขาถึงไม่อยากให้คุณไปใช้บริการเขาเขาถึงไม่อยากบริการคุณเขาถึงไม่อยากต้อนรับคุณ ถ้าคุณเป็นคนดีนะครับเป็นคนดีคนปกติเขาจะไล่คุณทำไมเขาจะรังเกียจคุณทำไม แต่วันนี้คุณกลับมาบอกว่าเฮ้ยวันนี้การที่มาไปไล่แบบนี้นะครับเป็นการละเมิดสิทธิ์อย่างร้ายแรงเป็นสวเนี่ยนะครับต้องได้รับเกียรติเฮ้ยเป็นสวไม่จำเป็นต้องได้รับเกียรติครับถ้าสวทำตัวน่ารังเกียจ ไม่มีใครเขาให้เกียรติหรอกครับการที่คนเราเนี่ยนะครับจะมีเกียรติหรือไม่มีเกียรติมันอยู่ที่การกระทำ แล้วเราไปบังคับคนอื่นไม่ได้เฮ้ยคุณต้องให้เกียรติผมคุณต้องให้เกียรติผม ไม่ใช่ครับ คนเนี่ยผู้คนทั่วไปเนี่ยเขาจะให้เกียรติใครเนี่ยเขาจะดูว่าเฮ้ยคนนั้นน่ะ น่าเคารพน่านับถือน่ายกย่องน่าจะให้เกียรติ แต่ถ้าทำตัวน่ารังเกียจยังไงเขาก็ไม่ให้เกียรติครับแล้ววันนี้คุณบอกว่าอะไรครับสวเป็นตัวแทนของประเทศควรได้รับเกียรติผมถามหน่อยครับใครเป็นคนแต่งตั้งให้สวเป็นตัวแทนของประเทศครับ ถ้าวันนี้จะบอกว่าเฮ้ยสวเหล่านี้เป็นตัวแทนประเทศผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งไม่เอาครับ เพราะความรู้สึกของประชาชนอย่างผมสวน่ารังเกียจครับไม่ได้มีเกียรติ ไม่ได้มีเกียรติคุณอย่าเข้าใจผิดสิครับคุณอย่าเข้าใจผิดว่าตัวคุณมีเกียรติ นะครับในฐานะผมประชาชนคนหนึ่งประชาชนคนอื่นผมไม่พูดถึงแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าผมเอาประชาชนมารวมส่วนใครจะคิดเหมือนผมก็ค่อยว่ากันแต่วันนี้ประชาชนอย่างผมสวนะครับไม่ได้มีเกียรติครับ ไม่ได้มีเกียรติแต่สวน่ารังเกียจชัดไหมครับ วันนี้คุณจะมาบังคับผมได้ไงครับเฮ้ยเป็นประชาชนผมเป็นสวคุณต้องให้เกียรติผมก็คุณทำตัวน่ารังเกียจ แล้วจะให้ผมไปให้เกียรติคุณเหรอครับ คิดใหม่ครับคิดใหม่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับประเด็นนี้ไม่ใช่แล้วครับวันนี้นะครับคุณลองคิดทบทวนใหม่นะครับแยกทีละประเด็นก่อนประเด็นแรกเนี่ยถามว่าวันนี้ แน่นอนครับเจ้าของร้านนั้นใช้คำพูดหยาบคายใช้คำพูดที่นี่ไปใช้คำพูดที่รุนแรงเกินไปอะไรเกินไปอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เราต้องมาดูสิครับมาดูต้นเหตุสิครับว่าทำไมเจ้าของร้านซึ่งเป็นร้านอาหารคุณลองคิดดูเป็นร้านอาหารลูกค้ามาใช้บริการเนี่ยมีแต่เขาต้อนรับ เพราะลูกค้าเอาเงินมาให้ มีแต่เขาอยากได้ให้ลูกค้าเข้ามาแต่วันนี้นะครับเขาไล่อย่างหมูอย่างหมามันเพราะอะไร ถ้าเขาไม่รังเกียจเขาจะไล่ไหม ถูกต้องหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าบอกว่าตัวคุณมีเกียรติ ถ้าคุณยังทำตัวน่ารังเกียจ แล้วอย่าบอกว่าคนอื่นต้องให้เกียรติคุณ วันนี้คุณทำตัวน่ารังเกียจนะครับ คุณทำตัวน่ารังเกียจ ไม่มีใครเขาให้เกียรติคุณหรอกครับ คนเราเนี่ยจะให้เกียรติใคร คนนั้นจะต้องนะครับ เป็นที่น่าเคารพ เป็นที่น่าศรัทธา และพอใจ เขาถึงจะให้เกียรติครับ วันนี้นะครับ คุณทำตัวแบบไหน เขาก็จะแสดงออกแบบนั้น ทำไมคุณไม่มองกันแง่นี้บ้างล่ะ คุณไม่มองประเด็นนี้บ้างล่ะ เฮ้ย วันนี้คุณกลับไปโทษว่า เอ้ย เจ้าของร้านร้านนี้นะครับ โอ้โห ดูดิ เป็นละเมิดสิทธิ์นะครับ ไม่ให้เกียรติ เอ้า โทษนะครับ เจ้าของร้านเขาก็มีสิทธิ์ที่จะบริการใครก็ได้ ไม่บริการใครก็ได้ ผมยังไม่พูดถึงคำพูดที่เขาใช้ความรุนแรงหรือว่าอะไรหรืออาฆาตมาตร้ายนะ แต่เขามีสิทธิ์ที่จะให้บริการใครก็ได้ ไม่มีสิทธิ์เขาไม่พอใจให้บริการใคร เขาก็สามารถทำได้ มันเป็นสิทธิ์ของเขา มันเป็นร้านของเขา คุณเองก็เหมือนกัน คุณเป็นลูกค้า คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเข้าใช้บริการที่ไหนก็ได้ ไม่เข้าใช้บริการที่ไหนก็ได้ มันเป็นสิทธิ์ของคุณ ถ้าคุณพูดถึงเรื่องของสิทธิ์ นี่คือสิทธิ์ คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า สิทธิ์ของร้านค้าเขา เขาไม่พอใจที่จะบริการคุณ ไม่อยากให้คุณเข้ามาใช้บริการ ไม่อยากให้คุณเข้ามาในร้านเขา เขาก็ให้คุณออกไงครับ แล้วถ้าถามว่าวันนี้ถ้าเจ้าของร้านเขาบอกให้คุณออกแล้วคุณรีบออกไปเลยอะ ไม่ใช่มาต่อล้อต่อเถียง เอ้ย ทำไมถึงมาไล่ฉัน ทำไมถึง วันนี้คุณลองคิดดูนะ ถ้าเป็นคนปกติเขานะครับ เขาเดินเข้าไปในร้าน แล้วมีคนในร้านไล่เขานะ เขาไม่อยู่หรอกครับ เขาไม่หน้าด้านอยู่ เพราะอะไรครับ มันน่าอาย มันน่าอับอาย มันไม่ใช่ไม่หน้าด้านอยู่ และวันนี้คุณบอกว่า เอ๊ะ สวเป็นตัวแทนของประเทศไทย คุณอย่าอ้างว่าสวเป็นตัวแทนของประเทศไทยครับ ใครเป็นคนแต่งตั้งให้คุณเป็นตัวแทนของประเทศไทยครับ ควรให้เกียรติ สวนะครับ คนไหนที่มีเกียรติ ประชาชนเขาให้เกียรติครับ ประชาชนเขาให้เกียรติครับ นะครับ คุณไม่ต้องมาบอก เฮ้ย ฉันเป็นสว แล้วประชาชนต้องให้เกียรติ คนนู้นคนนี้ต้องให้เกียรติ คนนั้นต้องให้เกียรติ ตรงนั้นต้องให้เกียรติ ถ้าคุณทำตัวน่ารังเกียจ เขาไม่มีทางให้เกียรติคุณครับ แต่ถ้าคุณทำตัวดีนะครับ ชื่นชม ประชาชนชื่นชม ประชาชนรักใคร่ เขาให้เกียรติคุณเองครับ คุณไม่ต้องไปขอร้องเขาแล้วว่าคุณต้องให้เกียรติ แยกแยะครับ สมองแยกแยะครับ แยกแยะมากๆครับ วันนี้คุณอย่าหลงประเด็น คุณอย่าคิดว่าตัวคุณเป็นสวแล้วคุณจะใหญ่ คุณเป็นสวแล้วใครก็ต้องให้เกียรติคุณ ไม่จำเป็นครับ คุณเป็นสวสำหรับประชาชนอย่างผม สวอย่างพวกคุณบางคนนะครับ ผมไม่ได้ย้ำนะครับ ว่าไม่ได้ทุกคนนะครับ บางคนน่ะไม่มีเกียรติครับ และทำตัวน่ารังเกียจครับ ไม่จำเป็นจะต้องให้เกียรติครับ ผมเองในฐานะประชาชน ผมบอกเลย ผมก็คิดว่าประชาชนหลายๆ คนก็คงจะคิดเหมือนกับผม สวคนไหนดีเราให้เกียรติครับ เราให้เกียรติครับ แต่สวคนไหนที่ทำตัวน่ารังเกียจทำไมเราต้องไปให้เกียรติสวที่ทำตัวน่ารังเกียจครับ ถามหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้การที่คุณบอกว่าเฮ้ยต้องให้เกียรติสว สวเองต้องทำตัวให้มีเกียรติก่อนครับ นะครับและประชาชนเขาจะให้เกียรติคุณ แต่วันนี้คุณทำตัวน่ารังเกียจแต่ไปบอกเฮ้ยประชาชนต้องให้เกียรติสวพวกคุณเป็นสวตำแหน่งคุณสวสวตำแหน่งมันใหญ่โตแค่นั้นครับสวมันใหญ่ครับประเทศเหรอครับ ฮะถามหน่อยเถอะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมบอกได้เลยครับผมย้ำในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ครับในฐานะประชาชนคนหนึ่ง วันนี้นะครับสวที่ดีประชาชนให้เกียรติอยู่แล้วครับโดยไม่ต้องพูดครับ ไปที่ไหนเขาก็จะให้เกียรติครับเขาก็จะต้อนรับครับ แต่สวที่ทำตัวน่ารังเกียจไปที่ไหนเขาก็ไม่ต้อนรับไปที่ไหนเขาก็ขับไล่ไปที่ไหนเขาก็ไม่อยากเจอเพราะฉะนั้นคุณอย่าพูดเฮ้ยประชาธิปไตยต้องพูดไม่หยาบคายไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นครับประชาธิปไตยเขาก็แสดงออกของเขาไงเขาคือประชาธิปไตยเขาไม่ชอบคุณไง เขาไม่ชอบคุณเขาไม่อยากบริการคุณเขาให้ไล่ให้คุณออกจากร้าน คุณจะมาหน้าร้านอยู่ทำไมวันนี้ผมบอกเลยครับว่าวันนี้แทนที่สวนะครับจะมาโทษว่าเฮ้ยเขาละเมิดสิทธิ์อย่างร้ายแรงเขาไม่ให้เกียรติหันกลับไปมองตัวเองไหมครับสวทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยหันกลับไปมองตัวเองไหมครับ ว่านะครับตัวคุณเองอะทำตัวให้มีเกียรติหรือทำตัวน่ารังเกียจเพราะผมเห็นนะครับสวบางคนเนี่ย นะครับสวบางคนนะครับไปไหนครับโอ้โหเดินออกไปครับประชาชนพอเดินมาปุ๊บประชาชนขอถ่ายรูปหน่อยค่ะโอ้ยถ่ายรูปโอ้ยชื่นชมอุ้ยสวัสดีค่ะทำไมอะครับแต่สวบางคนไปถึงปุ๊บโอ้โหคนไล่ชี้หน้าด่าคนรังเกียจคนชี้หน้าด่าคนละโหไล่คนขับไล่อย่างกับหมูกับหมาเพราะอะไรอะ แค่นี้มันก็แสดงให้เห็นแล้ว ว่าไม่ใช่ว่าสวจะมีเกียรติทุกคนแต่มันอยู่ที่การกระทำของคนที่เป็นสว ว่ามันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีหรือว่ามันน่ารังเกียจกันแน่ กลับไปทบทวนนะครับไม่ต้องมาบอกครับว่าให้ประชาชนให้เกียรติสวเพราะประชาชนให้เกียรติคนที่มีเกียรติ ให้เกียรติคนที่ประชาชนรู้สึกว่าเฮ้ยเคารพรัก และให้เกียรติครับ วันนี้ต้องบอกครับว่าสว คนไหนที่โดนรังเกียจ คนไหนที่โดนประชาชนโห่ไร่คนไหนที่โดนประชาชนไล่เนี่ย ทบทวนตัวเองซะ ว่าเพราะอะไรเอ๊ะฉันทำอะไรผิดเนี่ยทำไมประชาชนถึงเขาถึงได้ไล่ฉันเอ๊ะฉันทำอะไรผิดเนี่ยประชาชนถึงได้ไม่ชอบพอฉันเอ๊ะแล้วทำไมสวคนนั้นน่ะเขาทำอะไรนะทำไมประชาชนรักจังทำไมประชาชนอยากถ่ายรูปด้วยประชาชนอยากจะไป เคารพอยากจะไปไอ้นี่กราบไหว้เดินไปที่ไหนโอ๊ยทำไมประชาชนรักจังโพสอะไรประชาชนก็โอ๊ยชื่นชมยินดีโพส มีแต่คนพูดชมมีแต่คนพูดยินดีมีแต่คนรักเพราะอะไรอ่ะเขาก็สวคุณก็สว แต่ที่ความแตกต่างคือการกระทำของคุณไง เขาทำตัวนะครับ เคารพความคิดของประชาชน เคารพฉันทามติของประชาชน ทำตามที่ประชาชน ประชาชนถึงรัก แต่พวกคุณทำตัวยังไง คุณมาทำตัวน่ารังเกียจ ไม่เคารพสิทธิ์ของประชาชน ไม่เคารพเสียงของประชาชน ไม่เคารพฉันทามติของประชาชน และประชาชนออกมาต้อนแบบนี้ คุณบอกว่าประชาชนไม่ให้เกียรติคุณ ต้องให้เกียรติคุณเพราะคุณเป็นสว เฮ้ย คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ คุณเป็นสวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องให้เกียรติครับ ถ้าคุณทำตัวน่ารังเกียจ เพราะฉะนั้นคนที่ทำตัวน่ารังเกียจ มันก็สมควรจะโดนไล่ครับ นะครับ คนสมควรจะโดนไล่ครับ และถ้าคุณพูดถึงเรื่องสิทธิ์อย่างที่ผมบอก ว่าวันนี้ร้านค้าเขามีสิทธิ์ที่จะบริการใครก็ได้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะไม่บริการใครก็ได้ มีสิทธิ์ที่จะให้ใครเข้ามาใช้บริการเขาก็ได้ เขาสามารถที่จะไม่บริการแล้วเขาให้ออก คุณก็ต้องออก วันนี้เขาให้ออกไม่ใช่หน้าด้านอยู่ แล้วพอเกิดปัญหา โอ้ย มันละเมิดสิทธิ์อย่างร้ายแรง ละเมิดสิทธิ์อะไรครับ ก็สิทธิ์ของเขา ร้านของเขา สถานที่ของเขา ทุกอย่างของเขา เขามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้บริการคุณ เพราะเขารังเกียจคุณ เขาไม่ชอบคุณ ก็เหมือนกับตัวคุณ คุณไม่ชอบร้านนี้นะครับ คุณก็ไม่ไปใช้บริการ คุณไม่ชอบ คุณก็ไม่เข้าไป นี่คือต่างคนต่างสิทธิ์ คุณเข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่า และวันนี้คุณบอกว่านะครับ เป็นสวนะครับ สวเนี่ยควรได้รับเกียรติ เฮ้ย สวไม่ควรได้รับเกียรติครับ ถ้าสวทำตัวน่ารังเกียจ สวคนนั้นไม่สมควรได้รับเกียรติ คนที่จะได้รับเกียรติคือคนที่ทำให้คนอื่นเขารู้สึกว่าตัวเองนะครับ มีเกียรติครับ นะครับ เขาจะให้เกียรติจากการกระทำครับ ไม่ใช่ให้เกียรติจากตำแหน่งครับ ตำแหน่งนะครับ คือหัวโขนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเป็นสว ไม่จำเป็นจะต้องให้เกียรติสว ถ้าสวคนนั้นทำตัวน่ารังเกียจ ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นครับ อย่างที่ผมบอก ลองดูครับว่าสวนะครับ บางคน ลองไปดูครับ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สวบางคนไปที่ไหนทำไมประชาชนรัก ไปที่ไหนประชาชนต้อนรับ ไปที่ไหนประชาชนแห่ถ่ายรูป ไปที่ไหนประชาชน โอ้โห อ่อนน้อมถ่อมตน ไปที่ไหนประชาชนรัก ประชาชนใคร่ เพราะอะไรครับ สวเหมือนกัน แต่สวบางคนที่ไป ผมไม่รู้นะ ผมไม่ได้บอกว่าสวใคร แต่ลองดูกัน สวบางคนไปที่ไหนก็มีแต่คนไล่ ไปที่ไหนก็มีแต่คนโห่ ไปที่ไหนก็มีแต่คนด่า ฮะ ไล่อย่างหมูไล่หมา เฮ้ย ทบทวนตัวเองครับ ทบทวนตัวเองครับ ว่าวันนี้คุณทำตัวคุณน่ะให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ พอที่จะให้คนอื่นน่ะเขาให้เกียรติให้ศักดิ์ศรีคุณหรือยัง หรือว่าวันนี้คุณทำตัวน่ารังเกียจ คุณทำตัวน่ารังเกียจ แล้วมาบังคับให้คนอื่นเขาว่าเฮ้ยฉันเป็นตำแหน่งสวฉันเป็นสวเนี่ยคุณต้องให้เกียรติฉัน ไม่จำเป็นครับ ให้เป็นนายกรัฐมนตรีถ้าทำตัวน่ารังเกียจก็ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติครับทำไมจะต้องไม่ให้เกียรติครับในเมื่อคุณทำตัวน่ารังเกียจการที่คนเราฟังเอาไว้นะครับ การที่คนเราจะให้เกียรติใครเขาดูจากการกระทำ นะครับวันนี้คุณเป็นสว นะครับถ้าคุณทำดี นะครับประชาชนจะให้เกียรติคุณเองคุณไม่ต้องมาบอกหรอกครับว่าต้องให้เกียรติคุณเพราะคุณเป็นตำแหน่งสว ถ้าคุณทำดี ประชาชนจะให้เกียรติคุณเองถ้าคุณทำดีประชาชนจะรักคุณเองถ้าคุณทำดีประชาชนจะปกป้องคุณเองถ้าคุณทำดีประชาชนจะสนับสนุนคุณเองแต่ถ้าคุณทำตัวน่ารังเกียจประชาชนก็ด่าคุณประชาชนก็ไม่ให้เกียรติคุณ ประชาชนก็เห็นคุณเป็นแค่ขยะ นะเป็นแค่ตัวกิ้งกือเป็นแค่สัตว์ชนิดหนึ่งแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคุณมีตำแหน่งเป็นสว แต่คุณจะมีเกียรติหรือไม่มีเกียรติอยู่ที่การกระทำของคุณ อย่าเข้าใจอะไรผิดครับอย่าเข้าใจอะไรผิดครับนะครับหรือถ้าคุณคิดไม่ได้คุณลองไปดูสวคนอื่นนะครับที่เขาไปไหนแล้วทำไมประชาชนรัก ไปไหนแล้วมีแต่คนประชาชนขอถ่ายรูปไปไหนแล้วมีแต่ประชาชนที่คอยห้อมล้อมโอ้ดีใจที่ได้เจอนะครับ แต่พวกตัวคุณน่ะ ไปไหนมีแต่คนรังเกียจ ไปไหนมีแต่คนโห่ไร่เทียบดิเทียบใช้สมองคิดเยอะๆอย่าไปโทษแต่คนอื่นอย่าไปบอกว่าเฮ้ยวันนี้คุณเป็นสวควรจะได้รับเกียรติสว ถ้าทำตัวน่ารังเกียจก็ไม่สมควรจะได้รับเกียรติจากประชาชน คนที่จะได้รับเกียรติคือคนที่ทำตัวมีเกียรติมีค่า มีประโยชน์กับประชาชนประชาชนรักคนคนนั้นจะได้รับเกียรติ แต่ถ้าทำให้ประชาชนเกลียดทำให้เขาเกลียดคุณอย่าคิดว่าคุณจะได้รับเกียรติเพราะว่าคุณมีตำแหน่งสวสวมันคือหัวโขนสวมันคือตำแหน่งที่ตั้งออกมาเฉยๆว่าสว แต่มันไม่ได้มีเกียรติไม่ได้มีศักดิ์ศรีอะไรเลย คนเราจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยู่ที่การกระทำครับคุณสว นะครับคิดให้เยอะๆคิดให้มากๆอันเนี้ยผมบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นสวแล้วคุณเจอเหตุการณ์เนี้ยสิ่งที่คุณต้องคิดคือ นะครับสิ่งที่คุณต้องคิดคือว่าเฮ้ย ทำไมประชาชนเขาเกลียดเราอะทำไมประชาชนเขาไล่เราอะเพราะอะไรอะเราทำอะไรผิดล่ะเราทำอะไรถึงน่ารังเกียจอย่างนี้ทำไมประชาชนถึงได้ทำไมประชาชนเขาไม่ต้อนรับเราอะเอ๊ะเราทำอะไรแต่เอ๊ะสวคนนี้เพื่อนเราแท้ๆก็เป็นสวเหมือนกันเอ๊ะทำไมสวคนนี้ไปไหนก็มีแต่คนรักไปไหนก็มีแต่คนชอบไปไหนก็มีแต่คนขอถ่ายรูปไปไหนก็มีแต่คนชื่นชมเพราะอะไรอะ ทำไมคุณไม่ดูแบบนี้นะครับเทียบแบบนี้เห็นเลยครับง่ายๆครับ วันนี้นะครับผมบอกเลยครับคุณไม่ต้องบอกครับว่าคุณเป็นสวแล้วต้องให้เกียรติคุณ เพราะถ้าคุณมีเกียรติจริง คุณทำตัวนะครับมีเกียรติประชาชนจะให้เกียรติคุณเอง แต่ถ้าเกิดคุณทำตัวน่ารังเกียจ ไม่มีประชาชนคนไหนเขาให้เกียรติคุณหรอกครับ และเขาก็ไม่ได้สนใจคุณด้วยกับตำแหน่งคุณเป็นสวอะนะครับเป็นแค่หัวโขนนะครับวันนี้ผมบอกเลยครับว่าประชาชนกลุ่มหนึ่งประชาชนนะครับกลุ่มหนึ่งชื่นชมสว ที่มีคุณงามความดีสวที่ทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประโยชน์ประชาชนสวที่เคารพเสียงของประชาชนสวที่ฟังเสียงประชาชนสวที่ทำทุกอย่าง กลุ่มนี้ไปไหนประชาชนก็รักครับไปไหนประชาชนก็รักอีกสวอีกกลุ่มหนึ่งไปไหนประชาชนก็รังเกียจครับไปไหนประชาชนก็ขับไล่อย่างหมูอย่างหมาครับเพราะอะไรครับเพราะสวกลุ่มนี้ไม่ได้ทำประโยชน์ประชาชนรู้สึกว่าสวเหล่านี้ไม่ได้มีประโยชน์ไงครับสวเหล่านี้น่ารังเกียจไงครับสวเหล่านี้นะครับเป็นขยะที่อยู่ในสภา เท่านั้นเอง ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอครับ เฮ้ย ไม่ใช่สิ ต้องรู้ตัวเองสิเข้าใจนะครับคำว่าเกลียดใหม่ด้วยนะครับคำว่าเกลียดเนี่ยนะครับ คนเราจะได้รับเกียรติจากการกระทำ ไม่ใช่ได้รับเกียรติจากตำแหน่ง เพราะตำแหน่งคุณให้คุณมีตำแหน่งสูงแค่ไหนคุณมีตำแหน่งใหญ่แค่ไหนแต่ถ้าคุณทำตัวน่ารังเกียจไม่มีใครเขาให้เกียรติคุณหรอกครับเพราะคุณทำตัวน่ารังเกียจ เพราะฉะนั้นวันนี้ทบทวนใหม่ครับคิดใหม่ครับนะครับคิดใหม่ครับทบทวนใหม่ครับว่าตัวคุณนะครับทำตัวน่ารังเกียจหรือเปล่าเขาถึงไม่ให้เกียรติคุณ นะครับหรือเพราะอะไรกันแน่คุณลองไปเก็บไปทบทวนอย่างที่ผมบอกสว250คนกลุ่มหนึ่งสวกลุ่มหนึ่งประชาชนไปไหนประชาชนมีแต่คนรัก happy อยากเจอโอ้พอเจอนี่โอ้โหดีใจขอถ่ายรูปนะครับซื้อของมาให้โอ้โหมากอดรัดมาทนุถนอมมานี่เลยโอ้โหสวกลุ่มนี้ทำไมเขาเป็นแบบนั้นล่ะครับทำไมคุณไม่คิดล่ะครับแล้วพวกคุณน่ะ ไปไหนทำไมมีแต่คนไล่อะไล่อย่างหมูไล่หมามีแต่คนรังเกียจมีแต่คนเดียดฉันมันเพราะอะไรอะ แค่นี้เอง หลักการง่ายๆหลักคิดง่ายๆอย่าบอกครับว่าสวควรได้รับเกียรติสวไม่ควรได้รับเกียรติถ้าสวทำตัวน่ารังเกียจและน่าขยะแขยงสวทำตัวน่ารังเกียจน่าขยะแขยงทำไมต้อง จะต้องได้รับเกียรติด้วยเพราะได้รับเกียรติเพราะเป็นสวเหรอครับไม่ใช่ครับ ผิดประเด็นครับลองคิดทบทวนใหม่ครับ ลองไอ้นี่ใหม่ครับจากใจประชาชนคนหนึ่งวันนี้ผมบอกเลยครับสำหรับผมเอง ให้เกียรติ เฉพาะคนที่มีเกียรติ แต่คนที่น่ารังเกียจผมไม่เคยให้เกียรติครับไม่ว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งใหญ่ขนาดไหนให้อยู่ในตำแหน่งนายกผมก็ไม่ให้เกียรติถ้าทำตัวน่ารังเกียจ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเขาจะให้เกียรติคุณหรือไม่ให้เกียรติคุณนะครับคุณเป็นสวเขาจะให้เกียรติคุณหรือไม่ให้เกียรติคุณคุณไปดูที่การกระทำของคุณว่าการกระทำของคุณน่ะ น่าให้เกียรติหรือเปล่า การกระทำของคุณมีเกียรติหรือเปล่ามีศักดิ์ศรีหรือเปล่า ความรู้สึกของประชาชนเนี่ยคุณไปบังคับเขาไม่ได้ คุณไปบังคับว่าเฮ้ยฉันเป็นสวต้องให้เกียรติฉันไม่จำเป็นครับ สย้ำนะครับว่าสวที่ทำตัวน่ารังเกียจคือสวที่ไม่มีเกียรติ สวที่ทำตัวเป็นขยะ มันไม่สมควรจะมีเกียรติ ถึงมีตำแหน่งสวก็จริง เพราะฉะนั้นวันนี้ดูสวคนอื่นเขาบ้าง ว่าทำไมประชาชนถึงให้เกียรติเขา ประชาชนถึงได้รักเขา ประชาชนถึงได้ชอบเขา และสวอย่างพวกคุณทำไมถึงโดนไล่อย่างหมูอย่างหมาทำไมมีแต่คนรังเกียจพวกคุณ คิดประกันบ้างครับ ไม่ใช่วันนี้ พูดแต่ให้ตัวเองดูดี ว่าต้องให้เกียรติพวกคุณ ทั้งที่ทำตัวน่ารังเกียจ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ